ยังตีกันครับ
บ่รู้จ้ะเมาเหล้ามาคนหนึ่งเมามาผมงูเก็บผักขี้เหล็กอยู่
โอ้
มาก็มาตีตุ๊บตุ๊บแล้วกลับมามีมาฟันหัว
โอ้พวกพวกพวกหน้าเจ็บพักขี้เหล็กอยู่บ่ครับ
จ้า
โอ้
เออ
ตอนนั้นในช่วงนี้เห็นไหม
โอ้
มันมาเก็บมากินเล็กอยู่ป้อม
โอ้ จักคนครับ
สองผัวเมียนะพ่อ เออหัวหน้าออกไปเห็นไหม
จ้า
จักจักคนครับ
ฮะ
จักคนครับที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาฟันหัวครับผม
สองคน
สองคนรู้จัก
ผัวกับเมียนี่
จ้ะ
รู้จักบ่ครับ รู้จักเพิ่นบ่ครับผู้ที่มาฟันหัว
หมู่แล้วล่ะ
หมู่เล่าบ้านใดครับฮู้บ่
มันโคกหนองบัวคือกัน
โอ้บ่คนเป็นหยังจัง
ชื่อว่าไหนหมู่เรา
จังจังมาฟันครับ
ที่ว่าบุตร
วุฒิ
จ้ะ
เปะเปะ
นามสกุลว่าไง
บ่รู้จัก
เจ้าอยู่บ้านไหนซั่น
หนูว่าน้องอึ้งจ้ะเป็นนกไฟที่เจ้าบ้านโคกหนองบัว
มันน้องยิงเป็นไฟโค้ง
ลูกไฟพ่ออาจทุสีทอง
โอ้
น้ารู้บ่เป็นหยังจังมาฟันหัวน้าครับ
เมาเหล้ามาบ่รู้เห็นกันมาก็มาตุ๊บตับตุ๊บตับเอาแล้วก็ไปแล้วกลับมาเอาเห็นมาฟัน
เอาเอาเอามีดบ่ฟันครับ
เอาสันมันถ้าเอามีดหัวก็จะแตกคือโมเลย
โอ้ โอ้ครับ
เอาสันมัน
จ้ะ
รถสัน
โอ้ขนาดสันเลยเนาะ
ฟันเอาสันตีเราไปเลยบ่ครับ แล้วหน้าหน้าคิดจังได๋จังเลือกเลือกไอ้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 กู้ภัยมามาครับผม
ที่เจ้าอยู่หันเด้อโทรให้พวกพยาบาลกำนันพวก
พวกพยาบาลกำนันพวก
โอ้
หยังโทรโทรให้พวกหนูไปซื้อนม เมียบ้านแล้วกลับมาใหม่อีกกลับมาแล้วมาถือดีซ้ำ
โอ้ โอ้ครับผมครับ ได้พักขี้เหล็กหลายบ่ครับ
กระสอบหนึงยังมีต้มให้เจ้าอยู่
โอ้ครับบ่มีเรื่องมีราวกันบ่ครับมื้อจั่งใด
อ๋อจ้ะ
ต้องถามผู้ถูกฟันบ่ครับจั่งสิรู้ครับ
ก็ถามว่าสิมีเลี้ยงกันนำเถิงกับบ่ฮู้ว่าที่เจ้า
อืมอืมครับผม ก็ฟันอยู่ไหนไอ้ นั่งลงนั่ง นั่ง นั่งลงเลยครับ ไอ้เห็นบ่ครับตอนเขาเจ้าฟันกันครับ
บ่เห็นครับไม่เห็นเหตุการณ์ตอน ที่เขาฟันกันเสร็จแล้วครับ
โอ้ครับได้มาท่านท่านเป็นหยังครับผม
อ่าโดนฟันครับศีรษะเนี่ย
โอ้ครับผมอืม
ครับเป็นแผล
ครับ ไอ้นี้ตำแหน่งท่านเป็นหยังครับผม
เป็นพลสหมู่สิบเอ็ดครับ
โอ้ครับได้เห็นตอนเอาขึ้นรถขึ้นลาบ่ครับ
อ่าเอาเห็นครับ
โอ้ครับ คนเก็บเก็บหลายบ่ครับ
ก็ ที่ ถามข่าวของ
อืม
อ่าหน่วยกู้ชีพที่เพิ่นกลับมาเพิ่นบอกว่าเย็บยี่สิบสี่เข็มครับ
ยี่สิบครับ
กะโหลก อ่า กระแทก แล้วก็เลือดออกในสมองครับ
ครับผมครับเดี๋ยวนี้
ส่งโรงพยาบาล Roi-ed:tags:TigerNews
ครับส่งต่อลงมาเลยใช่ป่ะครับ
ครับ
ครับผมครับ เพิ่นมาซื้อร้านของร้านค้านี่บ่ครับ
ครับคนซื้อของร้านค้านี่
โอ้ครับ
ซื้อนม
โอ้ ซื้อนมไปให้ลูกบ่ครับ
ครับซื้อนมไปให้ลูกครับ
โอ้พวก
เมียเพิ่นเขาไปซื้อนมอยู่
เออครับ
แต่ว่าเพิ่นนั่งรอ
ครับผม
โอ้ยเขาบ่อยู่อีก
ครับ
นั่นผมนั่งอยู่ ที่หมองอพปรเขาอยู่เนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ พอดีเนี่ยเห็นมารถมอเตอร์ไซค์จอดแล้วว่าเขามาเก็บอีหยัง
อืม
ก็เลยว่าเห็นผัวเมียมาเก็บผักขี้เหล็ก
อืม
ผัวเมียย่างแล้วมาเก็บผักขี้เหล็กอยู่นี่
แต่ว่าช่วงเห็นที่ฟันบ่บ่เห็นเนาะครับเนาะ
ช่วงที่ ฟันกันน่ะมันฟันกันไปซื้อนมอยู่ร้านค้าไปให้ลูก อยู่บ้าน
อืม
โคกหนองบัว
ครับ
หมู่สิบเอ็ด มาทราบภายหลัง
อืม
แต่เก็บเอาต้นนี้ แต่ก็ย่าง ไปเก็บเอาต้นนั้น หลังจากเก็บอันนั้นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าแกไปไปไหน
อืม
ก็ไม่ได้สังเกตเพราะผมนั่งอยู่หัน
อืม
หลังจากจอดมอเตอร์ไซค์ย่างก็มาไปเก็บต้นนั้นแล้วก็มาเก็บต้นนี้
อืมครับ
ผู้ผัวย่างเขามานี่
อืม
ผู้เมียนั่น ย่างมาเก็บอยู่ต้นนี้
อืม
นี่จากเก็บต้นนี้เมียเก็บต้นนี้แล้วก็เลยไปเก็บต้นนั้น
อืม นี่บ่ครับ
เก็บต้นนั้นแล้วแล้วผัวก็ย่างออกมาไปเอารถมอเตอร์ไซค์ ผู้เมียเก็บต้นนี้อีก เก็บต้นนี้แล้วแล้วมาเก็บต้นนี้ บาดนี้พอดีผัวเก็บยางออกมาขึ้นเอารถมอเตอร์ไซค์อยู่ต้นนี้ นี่ มอเตอร์ไซค์จอดที่นี่นี่
อืม
นี่
ครับ
มอเตอร์ไซค์จอดไว้นี่นี่
ครับ
คนละต้น
ครับ
เมียเก็บต้นนี้ผัวเก็บต้นนั้น
ครับอืมครับเก็บตัวไหนครับ
เก็บต้นนี่นั่น ต้นข้างในผู้ผู้ผัวเก็บต้นข้างใน
อืม
ผู้เมียเก็บต้นข้างนอกอยู่คนละข้าง นั่นล่ะ เก็บต้นนี้